และขณะนี้นะครับเป็นเวลาประมาณ เก้าโมงยี่สิบนาทีนะครับบินประมาณ สิบโมงยี่สิบห้า สมาชิกสี่คนเราครบแล้วนะฮะ
เขาจ้องทุกคนใหญ่เลย
อืม ที่อุดหู แปรงแล้วก็ ผ้าเช็ด แล้วก็มีอะไรอีก ปากกาด้วย คุ้มอยู่นะ คุ้มอยู่นะ ผ้าปิดตา เออผ้าเช็ดนะ แป๊บนึงนะ ขอเช็ดก่อน นี่ครับเขาก็เสิร์ฟกับข้าวแล้วมีไก่กับข้าวนะแล้วก็เหมือนกับเป็นยำ feel ผักดองกิมจินะแล้วก็อันนี้เป็น เค้กนะ butter cake หรืออะไรสักอย่างแล้วก็มี แล้วก็มีขนมปังนะ นี่นะตอนนี้เราก็ลง ที่คาซัคเรียบร้อยแล้วนะ ลงอามาตี้นะฮะเดี๋ยวเราก็ไปเรียกรถเข้าโรงแรม ไป บรรยากาศตอนนี้ก็ลบลบสอง สามโมงเย็นแต่อากาศแย่มากนะฮะ เรียบร้อยแล้วตอนนี้เราก็ ใส่ชุดกันหนาวพร้อม ที่จะไปลุยหิมะข้างนอกนะ นี่ มาเปลี่ยนชุดกันตรงนี้นะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปผ่านตมกันนะครับแล้วเราไปโรงแรมแล้ว กำลังเรียกรถอยู่นะครับ นี่เดี๋ยวจะให้ดูอากาศด้วย หนีฝุ่นมานะครับ นี่หนีฝุ่นมา
ไม่ใช่ได้ไหมล่ะ
นี่อยู่เนี่ย <laughs> ตายไม่ได้เอาแมสมาด้วยเดี๋ยวหาซื้อแมสก่อน
ที่โรงแรมเลยนะ
ไปนะครับ ตอนนี้นะฮะเราก็กำลังอยู่น่าจะเป็นใจกลางเมืองนะ ของอามาตี้ กำลังเดินหาโรงแรมกันอยู่
โอ้ไม่หนาวมือเลยเหรอ
โรงแรมแรกเรา
มันไม่รู้ดิ แต่
ไอ้นี่แล้ว
ได้ทนได้อยู่
โรงแรมแรกเรา ทิ้งไปแล้วเพราะหาไม่เจอนะ มันเป็นเหมือน Airbnb อพาร์ตเมนต์ เดี๋ยวจะยกเลิกแล้ว แล้วก็ไปหาโรงแรมนอนกันนะฮะ หนาวมากตอนนี้ต้องใส่ถุงมือแล้วไป รู้สึกยังไง
ฮะ
หนาวไหม
หนาว
หนาวไหมฮะ
แข็ง
<laughs> หนาวไหมฮะ <laughs> นี่ครับเราก็ได้ที่นอนแล้วหาไม่เจอเมื่อกี้นี้มานอนไอบิสนะฮะ
อ๋อ
จากกี่บาทนะ
สามหมื่นห้า
จากจากคนละพันใช่ไหมเอ๊ะ
ไม่จากสี่คนพัน
จากสี่คนพันนะฮะกลายเป็นสี่คนเจ็ดแปดพันนะฮะ <laughs> นี่นะครับเราได้เป็นเตียงคู่ ห้องก็ดีอยู่นะ ไอบิส นะฮะ อุ้ยมีระเบียงด้วยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปกินอาหารท้องถิ่นนะฮะของที่นี่ แต่ภาษาชี้ชี้มือชี้ไม้นะฮะไป ตอนนี้เรากำลังไปหาข้าวกินหนาวมาก ไปไปไป นี่นะฮะทางโรงแรมแนะนำเรามาชื่อร้านนวัดนะฮะ เป็น ร้านอาหารท้องถิ่นของที่นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีเมนูอะไรบ้าง เนาะ นี่นะฮะอาหารจะเป็นแนว นี่ แนวพื้นถิ่นนะฮะอุ้ยมีแกงด้วยปอ
มีใครถอดน้ำมันมา
ลองครั้งแรก
อุ้ยเหมือนส้มตำเลย
ใช่ใช่เห็นโต๊ะอื่นเขาวาง
เหมือนส้มตำเลยปอ
ผมไฟฟ้าสถิตมาก
อ๋อเดี๋ยวเรามาสั่งกันนะว่ากินอะไรบ้าง แล้วตอนนี้นะเราก็อยู่ร้านนวัดแล้ว สิ่งแรก <laughs> สิ่งแรกที่เขาให้มาก็คือนมนะเมื่อกี้เขาให้เรามาสี่ถ้วย เป็นนมอร่อยไหมฮะ อร่อยไหมนม
รับไม่ได้
<laughs>
นมวัว
เอาให้หมดเร็วเอาให้หมดเร็วเอาให้หมด
โอ้ยไม่ไหวอ่ะ ดีต่อสุขภาพ
ลองนี่น้องร้อน
เออเปิดต่อมรับรสเออ
อ่ะเอาให้หมดก็ได้
อาจจะมีจุลินทรีย์
ออก เออไฟอะไรนะโปรไบโอติกเออ <laughs> เอาตามนะฮะเดี๋ยวผมเทให้
ไฟหลับ ใช่หลับใช่หลับ
นี่ฮะแล้วเขาก็จะมีน้ำตาลกรวดกับน้ำตาลทราย เป็นอาหารพื้นถิ่นคิดว่าจะพื้นถิ่นไหม หรือจะไปโคเรียแล้วเมื่อกี้นี้ <laughs> จะไปโคเรีย ที่นี่มีร้านอาหารเกาหลีเยอะนะ
อ๋อ
มาแล้วนะกับจานแรกต้มเนื้อเกี๊ยว กับข้าวผัดมันเนื้อพริกชี้ฟ้า ครับ
น้ำอร่อยอ่ะ
อืม
หวานหวาน
มากินเลย ลมกินแล้วรีวิวรสชาติด้วย อ่ะ
น่าจะข้าวผัดกระเทียม
อื้อฮือ
อะไรครับ <laughs> พริกน้ำปลาไหมพริกน้ำปลาไหม
อื้อฮือ อร่อย
จริงปะ
ก็ก็อร่อยดีนะ
อะไร
เหมือนอะไรนะ
กะหมก
เหรอ
ไม่เชิงอะออกเปรี้ยวด้วย
อืมแต่มัน
เป็นไงครับรีวิวคนที่สอง
อืมออกเปรี้ยว
รู้สึกยังไง
ได้
<laughs> ทำไมทำหน้าอย่างนั้น
อร่อยดี
ข้าวข้าวผัดเนื้อแหละ
ปอลองกินนี่ดิปอลองปอลองกินนี่
ข้าวเออข้าวหมกข้าวหมก
ปอลกินนี่นะ
หยิบไปเลย
มันเป็นชิ้นปะ
โอ้ยเคี้ยวแผ่นใหญ่ขนาดนั้น
มันจะพอคนไหมอ่ะ
น้ำอร่อยอยู่นะ
ไม่เป็นไร มาให้กินน้ำก่อนแหมปอกินดิ
อ้าวไม่รู้
ปอกิน เป็นไงไหม
หมูมันมันอยู่นะ
อืมแม่
จืด
อาหารโรงแรม
อ๋อเหรอก็จืดเลย
อืม
<laughs> ปลาราดพริก มากินไกลถึงนี่
อืม
ปลาสามรส
บอกว่า
ปลาพิโรธ
อืมอืม
อ๋อมันเป็นอาหารประจำ
ไม่
ประเทศไทย
มันปลาแซลมอนนะเนี่ย
ไม่ใช่เรา เราแค่เราแค่พูดให้มันเหมือนบ้านเราเฉย
ปลาแซลมอนเหรอ
อืมเหมือนปลาแซลมอน
อืมน้ำจิ้มไก่นะแม่ประนอม
อืมน้ำจิ้มไก่
ๆเหรอ
จริงเหรอ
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 อืม
เฮ้ย
ได้ประนอมปะเนี่ย
ไหนลองรีวิวดิ
ลองชิมดู
ปลาแซลมอน
ปลาแซลมอน
ปลาแซลมอนจริงด้วยเว้ย
จริงไหม
อืม
น้ำจิ้มไก่เลย
แซลมอน
น้ำจิ้มไก่ไหม
น้ำจิ้มไก่
<laughs>
แมคโครวะเนี่ย
เอามาอีกเมนูนึงแล้วนะครับ
น้ำจิ้มอ่ะ
โอ้โห เข้มข้น
เป็นยังไง
ไม่รู้เรียกว่าอะไร เปรี้ยวเปรี้ยวจืด
เปรี้ยวจืด
เปรี้ยวจืดลองดู
อืม
ลองดู
เปรี้ยวจืดคืออะไรวะ
แล้วมันแล้วมันจืดยังไงกินรสชาติเปรี้ยวมาก่อนแล้วก็จืด
ใช่ไหม
เปรี้ยวเออ
เอาเอาเอานี่จิ้มไหม
มีรสชาติจืด
เปรี้ยวจืด
ง่ายลองก่อนดิลองก่อนมันต้องเข้ากัน
เออไม่ได้ลองเปรี้ยวจืดอันนี้อาจจะเค็ม
ในเนี้ยอาจจะมีอยู่แล้ว
อ่า
เออ แห้งว่ะไม่มีไม่แห้ง
ไม่มีไม่มี ข้างในอาจจะเค็มก็ได้นะ ใช่แหละไส้ไก่ใช่ไหม
ไก่ดีลองรสสั่งไก่ มันเยอะมากเอ้ยมันเป็นมันนึ่ง
เหรอ
เออ
อ่ะ แล้วอะไรเค็มนำปะ
เค็มออกเค็มนิดเท่านั้น
ใส่น้ำจิ้มเลยถามจิ้ม
เออลองใส่น้ำจิ้มดู
ไหนไก่ใช่ไหมเห็น
วิญญาณ
ก็อร่อยนะ
อร่อยนะ
ใช่ไหม
อร่อย
หมายถึงใส่น้ำจิ้มแล้วเหรอ
ยังไม่ถ่าย
อ๋อโอเคเดี๋ยวเราลองบ้าง
ลองลองลอง
อืม
ก็ได้ต้นตำรับ
อ่ะ
อืม ที่นี่ต้นตำรับเหรอ หรือที่จอร์เจียนะ
ไม่รู้
น้ำบอกว่าจอร์เจียนะ
อืม
อร่อย
มันๆครับ
ชอบ
ไก่ สะเต๊ะย่าง เป็นไงบ้าง
อร่อย
ฟิลอาหารอินเดียใช่ไหม
อร่อยเลย เออคล้ายๆอาหารอินเดีย
อืม อืม
กินนี้เข้ากันกินกับแป้งก็เข้ากัน
เฮ้ย อร่อย
เออลืมมันนี่เลย
จานสุดท้ายนะครับของค่ำคืนนี้เนื้อแบะนะฮะ
เนื้อหมี
หมี ห้าชิ้นเหมือนเดิม
อือหือ
พี่ชิมนิดเดียว
ติดฟันหรือยังฮะ
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยกว่าไก่ไหม
ถ้ามันเหมือนเป็นเนื้อที่ติดไอ้นี่เลยเนาะติดผังผืดอะไรเงี้ย
ก็คาวนะนิดนิดหน่อยไม่เยอะมาก
อ๋อเหรอมีกลิ่นใช่ไหม
มีมี
และนี่ครับวันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วเรายังอยู่ที่อัลมาตี้อยู่นะอยู่ที่โรงแรม Ibis Novotel นะรอน้องๆเพื่อนน้องๆมา นัดกันแปดโมง เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันในเมืองก่อนแล้วเราค่อยบินต่อไปทบิลิซีนะฮะ ตอนนี้เป็นเวลา นี่นะฮะลบห้าองศา แล้วก็ส่วนเรื่องอากาศนะฮะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูเลย นี่ไง นี่นึกว่าอยู่เชียงใหม่ตอนหน้าฝุ่นนะฮะ ยาวตรงนี้ไปถึงบ่ายเลย บ่ายโมง เดี๋ยวเราก็ไป เรามีแมสอยู่ไม่ต้องกลัว ไป เราไปเที่ยวกันนะฮะ ไป
ภาคไหนนะดูนี้ใช่ไหม
เขาคู่เขาคู่แบบไอ้นี่แหละ
ไม่เห็นหน้าเลย
ฮาลาลฮาลาลโอ้ยลง
เรากำลัง
ระวังลื่นนะ
และนี่คือเราไปกินมื้อเช้าใช่ไหม
อันนี้คือมื้อเช้า
ใช่
มื้อเช้านะฮะ
แล้วเดี๋ยวค่อยเกาหลี
ใช่ครับ อุ๊ย ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะได้กินอะไร อร่อยไหม
บุฟเฟ่ต์
นี่
อืม
โอ้ยน่ากินอ่ะ
ชิคเก้นปะไก่ปะ
ไม่รู้ เนื้อมั้ง ปอบอกเขาเลยเลือกเลย
อิสลาม
เอา what is this? อ่า chicken อ๋อโอเค chicken ไก่จ้า ปออะไร อ่ะ
รวมได้ใช่ไหมรวมได้
ใช่รวมรวมได้ อ่า I want a fish one and this yes
มันจะถาม
ฮะ
กินด้วยกันนะ
เออ นี่ไง
อยากเดินทาง
ฮะ
อยากเดินทาง
เอาไหมเอาบอกเขาดิ
ได้แอด
เดี๋ยวเอากินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ อาหารที่นี่ร้อนต้องเวฟเองนะ นี่ เวฟตรงนี้ อยากร้อนต้องเวฟเอง มีของกินเยอะมาก
ขายเพิ่ม
เออ มีมาเพิ่มอีกแล้วอะ เราเพิ่งกินข้าวเสร็จเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะไปโบสถ์ต่อ โบสถ์ เป็น เป็นโบสถ์หรือมัสยิดนะ
เขาเรียกวิหารอะ
วิหารนะฮะ
ตรงไปอ้อมตรงไป
นี่ก็
ที่โบราณ
ไม่มีเนื้อหมู มีแต่กุ้งไก่ ไอ้กุ้งไม่มี
มาเดินกับพี่ไหม
นะ
ตรงไปไหม
ตอนนี้เราอยู่เหมือนกับเป็นคล้ายๆสยามบ้านเรา แล้วเดี๋ยวเราจะเดินต่อไปนะฮะ อากาศเย็นมากตอนนี้ ตามรายทางก็จะมีหิมะนะฮะ เพราะมีเจ้าหน้าที่เขาโกย โกยแล้วก็ไปแปะแปะแปะถมถมกันไว้ เลยเป็นอย่างนี้ ไม่งั้นคง เลอะเทอะนะฮะ ตอนนี้นะฮะเรามาอยู่สวนเรียบร้อยแล้ว ถ้าจะเป็นสวนสาธารณะ ขาวจั๊วะ
Silent Hill
ไปนั่งกับกับ
เออ
มันเขียน
ใช่ <laughs> บรรยากาศดีนะขาวสวย แต่ไม่หมวย บรรยากาศก็ดีนะ หิมะ แต่มันไม่ตกนะแต่มันมีตลอดเลย ไม่เข้าใจเหมือนกัน ตามต้นมงต้นไม้ก็ยังมีนะฮะเนี่ย เดี๋ยวให้ดู นี่เห็นไหม ตามต้นไม้ก็มีหิมะตลอดข้างทาง เรากำลังเดินไปวิหารกันนะฮะ โดยไกด์สองท่านนั้นนำไป ไกด์โรมกับไกด์รถนะฮะ และนี่นะฮะเป็นวิหาร สวยดีนะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน อันนี้คือเขาเรียกว่าอะไรครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร
ใช่เหรอพี่บอกว่าใช่นะ
Essential Cathedral
ไม่มันคือ
น่าจะเป็นวิหารหลักของเมือง
อ๋อ
เออเออให้กินไอ้นี่ไง
พิธีมิสซาป่ะ <laughs>
น้ำองุ่นน้ำองุ่นกับ เออ ทุกวันอาทิตย์ก็ต้องยิบซาละ
เขา no photo ข้างใน
แน่เลยพี่ว่า โนโฟเตอร์เหรอ
ไม่รู้ว่า นี่เป็นอะไรออร์โธดอกเหรอใช่ไหม
อ่า
ตอนนี้นะเราก็อยู่ลาน ลานอะไรนะ ลานไอซ์สเก็ตเล็กๆนะฮะ มันนี่มีที่เช่าด้วย เดี๋ยวดูราคาก่อน
ใช่ว่าให้เช่าไหม
น่าจะไม่รู้เหมือนกันนะพันห้าป่ะ ตอนนี้เราก็เช็คเอาท์เรียบร้อยแล้วนะ เรากำลังไปไหนนะ
เอ่อ First President Park
นั่นแหละฮะ เป็นน่าจะเป็นอุทยานนะ ใหญ่ๆ
อืม
เป็นลานโล่งๆนะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มีรูปปั้น
น่าจะเหมือนสวนอัมพร
<laughs>
ถ่ายข้างบนไหม
ตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่ Park President นะฮะ สักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเราดูแป๊บหนึ่งนะ First President Park นะฮะ เขาเอามาเอง First President Park นะฮะตอนนี้ก็จะเป็นลานกว้างๆสวยงาม ไม่รู้เข้าได้หรือเปล่า เฮ้ยเข้าได้ด้วยปอ ไปเร็ว นะ เข้าได้ เดี๋ยวเราจะให้ดูว่า มันอลังการแค่ไหน เข้าไปข้างในดิโอ้ยกว้างมากเลยนะ เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปข้างในกัน ข้างในก็สวยงาม ไป น่าจะไม่เข้าฟรีนะ ไป เขาน่าจะเป็นบุคคลสำคัญนะฮะ ประธานาธิบดี คนแรก ของหลังโซเวียตหรือเปล่าไม่รู้ เราเที่ยวแบบ ไม่มีข้อมูลเลยนะ เที่ยวแบบนี้ไม่ดีเลย <laughs> จริงๆเราไม่ได้มาเที่ยวที่นี่เป็นหลักนะ เราไปจอร์เจียเป็นหลัก ที่นี่เป็นที่พักเครื่องหนึ่งวัน หนึ่งคืนนะฮะ เดี๋ยวนะคุณตำรวจเขา มันเป็นตำรวจที่นี่เออ
อ๋อคำสั่ง เออที่อยู่แล้วเธอสั่ง
<laughs> สวนนี้ใหญ่มากนะ ให้เดินทั้งวันก็ไม่ไหว เราต้องเดินประมาณ เออ ต้องเดินทั้งวันเลย ไม่ไหวนะ เราก็มาแป๊บเดียวก็มาถ่ายรูปเล่น นะฮะ เดี๋ยวเรากำลัง จะไปตลาดนะฮะ Green Bazaar นะฮะ ตลาดเขียวมั้ง มันคือตลาดสด นะ อยากไปไหม
ได้
ได้นะฮะ
อยากกินแปลก
เออ แปลกแล้วแปลกก็จะกินไหม เออ
เป็นเปิดใจ
ตอนนี้เราอยู่ที่ Green Bazaar แล้ว
ใจแล้วอวดว่าตกใจ
เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในว่ามีอะไรบ้าง
อุ้ยมีข้าวโพดที่นี่
นี่ไงโรงงานลอตเต้นู่นนะ ตรงนี้เป็นโรงงานลอตเต้นะ ผลิตช็อกโกแลต ด้วย เอา ตลาดอยู่นั่นนะเขียวๆ ส่วน ส่วนใหญ่ที่นี่ขายเยอะก็จะเป็น magnet นะฮะ เป็นติดตู้เย็น เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันนะฮะ ว่ามีอะไรบ้างไป นี่เราเข้ามาแล้ว เขาคิดว่าเราเป็นคนจีนนะ
อ๋อเหรอ
ใช่ ที่จอร์เจียมี ใหญ่มากด้วยก็เป็นเป็นปลา นะ กินกินให้หมดนะ ขี้แตกนะเลย ฮะ เป็นไงบ้างครับ ใหญ่ไหมตลาดดูสะอาดสะอ้านดีด้วยนะ
ใช่ค่ะ
นะ เนี่ยสองข้างทางก็จะมีเนื้อม้า เนื้อไก่ อุ้ย เพิ่งเคยเห็นเนื้อหมู เนื้อหมูหายาก <laughs> เนื้อหมูนะฮะ โอ้ยเนื้อไก่ อ๋อ นี่กลุ่มหมูนะฮะ เพิ่ง เพิ่ง เพิ่งได้เห็นเนื้อหมูนะ
เอาอิสลามด้วยไง
ใช่ ใช่ ตอนนี้เราก็เดินออกจากกรีนบาซ่าเรียบร้อยแล้ว ไม่ได้ซื้ออะไร เพราะไม่มีอะไรให้ซื้อ มันเป็นของสดนะฮะ เหมือนตลาดบ้านเรา ขายเนื้อ ขาย ของแห้ง ขายผัก ขายผลไม้นะ เราก็เออมาเฉยๆ ถือว่ามาเดินดูนะฮะ แล้วก็เดินกลับโรงแรม แล้วเดี๋ยวเราก็จะไป กินข้าว แล้วก็ไปสนามบินนะ บินต่อ
แขนเลย
ตอนนี้เป็นเวลา กี่โมงวะ สี่โมงนิดๆ สี่โมงสี่สิบหกนาทีนะฮะ เรากำลังจะรอเครื่องบินไปทบิลิซีจอร์เจียต่อนะฮะ ตอนนี้ก็ กำลังรออยู่ที่ gate นะฮะ ดู สมาชิกเรามาเพิ่มอีกสองท่านเรียบร้อยแล้ว เป็นหกท่านเนี่ย ไป เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวขึ้นเครื่องอีกสี่ชั่วโมงนะ ไปถึงนู่นก็ประมาณ สามทุ่มมั้ง สามทุ่มเวลา เวลาเขานะฮะ ไป เดินทางกันครับ